สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ
ทั้งนี้
พาลงทงลงทาเด้อค่ะพี่น้อง
นั่นกระเป๋าพี่บอกของเจ้าไว้หันนะ
อุ้ยอีพ่อคือใหญ่เอาแถแต่ละอย่าง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม
โอ้ยอย่ามาไกลหลายขี้ตาใหญ่
มื้อนี้ นะ
<laughs> เออ
ปั่นเป็นกบเลย ไปพี่น้องไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาก
คือตาส่งคือเนาะเบิ่งกะสั่งกะใหญ่ใหญ่กะสั่งโอ้
ฮอดเดี๋ยว
อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮอด
ขี้เดียดมกหม่ำเด้
ฮอดรอบของผมมันคือไงแท้
เออ
อันนี้ เอามามามาพี่น้องมา
ไป
รุ่นกันครับมื้อนี้ฝีมือของผมเอง
สวัสดีจ้าเด้อจ้า
บ่รับประกันเด้อพี่น้อง
ทางทางไว้
อันบ่รับประกันนี่คือบ่รับประกันได้จักโตเลย
ไปเบิ่งโอ้ยตรงน้ำก้นแม่ไปนั่นเออ
โอ้ย
ตายมาหัวกันอยู่หั่นแหละ
กูอยู่ตอนโรงเรียนกู
ขาดกันพุ่นนะโอ้ยลมแห้งแห้งพี่น้องไปแล้วเจอสิเป็นตากล้องค่ะมื้อนี้โอ้ยย่างสวนสนามกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่เบิ่งเอาเกี่ยว เกี่ยวเฮ็ดจังซั่นระวังมาถือบี้แข้งเจ้าของเด้ออ้าย
อืมเกี่ยวเกี่ยวเข่าซะหน่อยเท่านี้
แม่นบ่อ๋อว่าเบิ่งมาลุ้นว่าบ่าววีสิคือบ่เอ๊ะไผสิไผสิหมานไว้ปะน่ะโอ้
เรามาของดีไหมวินวิน ตาทองเรามาของดี
โอ้ยอย่าไปไกลดากยายเลิศเด้อเฮ้ยบ่ปลอดภัยเด้คือบ่น้อนี่น้อโอ้ย
ไปสิได้ก่อนไป
เจ้าไร่เจ้านา
ให้มันมาเนี่ย
เจ้าแม่นางธรณีให้อ้ายขี้โพนสวดข่อยมันๆแหน่เด้อลมก็แฮงแฮงสั่งอิหยัง
มื้อนี้บ่ได้บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปจับอยู่ในถังอยู่เงื่อนล่ะ
นานยายจะไม่กล้าแล้วได้เลยเฮ้ยบ่ต้องไปเบิ่งเจ้าอย่าคือตานายแม่ล่ะเห็นเขาได้แล้วก็แล่นนำกู
สิย้ายมอง
ดิอย่าไป อ๋ออ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวสิลงไปจักหน่อย
มาแล้วเด้อจ้า
แป๊บหนึ่ง
ตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อเห็นบ่พี่น้อง
น่ะ เป็นหยังเฮ้ยอุ้ยอันคูบกบกะอันนี้คูบน้ำเผือดอันนี้ใส่ไป
ไปทางไหนเนาะมันนี่เนาะ
โอ้ยเนาะเป็นหยัง
กบกบ
กูมือปากกันเถอะ
กบกบ
บ่มีอันนี้ดอกคือนี่งมบ่เป็นอุตส่าห์สอนวิธีละใดกำคันโอ้ย
อีตัว
เห็นไปทางไหน
มันต่ำอยู่ขาแล้วมันมาหนีว่างั้น
ไปพูนพี่งงมมาพี่
เออเดี๋ยวใจเย็นๆ
โอ้ยเป็นบ่น้อนี่เนาะ โอ้ย เป็นไดเถ่า มันอยู่นี่แหละ โอ้ย อืม อืม โอ้ย
ย่านมันถอยออกดากไปพุ่นนะกบตัวนี้
โอ้ย หาย ไปทางหลังเพิ่นบ่
ย่านอยู่
โอ้ย เป็นจั่งใดเฮ้ยเป็นตาได้เลียบ่
ไอ้
อ๋อ ขันอยู่แต่บ่องเก่าๆมันบ่นี่ดอกพูนมันถอยไปน้ำดากเพิ่นแล้ว นั่นแม่นบ่น่ะนี่หยังดำๆ นั่นตาทองได้อีกแล้ว ได้บ่
อืม
อันนี้มือแบบ มือกว้างๆแล้วก็จูบเอ้านั่นเออนั่น ไปอีกตัวนะ
เดี๋ยวไล่มันไปเรื่อยๆ เขาสิลัดมันบ่ได้เด้ ต้องให้มันไปเรื่อยๆของมัน
สามแต้มนี้แล้วตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ย ได้สามตัวล่ะ มาวิทย์ยังบ่ทันได้พอโต เป็นไดน้อ
ดูเยี่ยมพี่เอ้ย
น่ะ เฮ้ย แต่ละติอุ้ยลมแห้งขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องแม่นบ่ เออเต็มแรก <laughs> เต็มแรกของบาวิด มาเยอะขวนเท่า อิ้วหาย ตัวกบใหญ่ซำใด จับดีๆจับดีๆ เอ้ย อ้าว
อันไหนสิบ่มาเนี่ยมันดูไปเบิ่งกูฉันแม่
อืม หมานแล้วหมานแล้วเต็มแรก เกิดจนว่า
ตามต่อไปได้เลย
เป็นหยัง
ไง ก็ใหญ่โพดใหญ่โพ
กระสั่งนะ
ใส่อยู่นี่ผมว่ามันนี่ว่าสามสิบสี่สิบโลพุ่นเด้นี่
เออใส่ไปของใหม่ ฮะ
มาเร็วๆ
ห่วย เป็นจะไดได้ละติ
เฮ้ย เมื่อยว่าขนาดเลย
เป็นจะไดเจ็บแอวนะหายกบ
นี่ครับมัน นี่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 ตัว้ที่สองเหรอพี่น้อง
โอ โอ้
<laughs> ได้คือกันล่ะได้คือกันแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวบ่ใหญ่ส่ำของตาท่องดอก
ยหมานหมานหมานโอ้บาวิด โอ้หมาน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 เออเป็นอยู่ตัวละวิสานี่
นี่ เอา ก็พอได้อยู่
อืม ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องมื้อนี้
มามาผมเรียก
ครับได้บ่ได้ก็บ่
ก็ โอ้ยหีทะเลลูกกูอีหยังโอ้ยเนาะ
ฮะ
อีหยัง
คืองูล่ะ
โอ้ย <laughs> กำลังสิว่า แล้วเจอฉีดวัคซีนมาใหม่ๆเขาว่าใหม่ๆอาจจะบ่มีอาการหยังขันมาลุย
<laughs>
มันเสียนี่
ย่ายย่ายมอง
มันสิเมื่อย คนสิ <laughs> เป็นผู้ชายยังคือหยานงู หาเป็นบ่เยอะ
เห็นผมบ่ได้หาตายหรอกเฮ้ย
อัน คันบ่ได้ก็ไปเก็บผักกะแยงพุ่น นี่เด้น้ำเจ้านี่เต็มอยู่ นี่เด้ก็งานนี่อุ๊ยเจ้าบ่ฮู้นะผักกะแยง หน้าเพิ่นมาสอน ขนาดเพิ่นอยู่บ้านนี่เพิ่นบ่ฮู้ว่าผักขะแยงงานนี่มี
ที่แน่ๆได้แล้วล่ะพี่น้องสองตัวผม
เออ
นี่แหละตามเป้าแล้วพี่น้อง <laughs>
เออ ปวดดีให้ก็รถจุกเนาะ
โอ้ย บ่ว่าแล้วพี่น้อง
<laughs> ดังเหินเด้อมือแรงนี่เบิดยาจัก เม็ดบุนี่
ก็รถเกียรติวันนี้นี่ มันนำว่าพ่อกบเลยนั่งไหนพ่ออยู่สองตัวไหม ก็คือยังผมบอกให้ฟังล่ะพี่น้อง อันสาวเจ้ยพ่อสิบ ผมก็สิได้บ้างอยู่ตัวหนึ่ง แต่มื้อนี้ผมได้ละสอง สองตัวกับปนไหนเด้อพี่น้อง
เออปนไหนคือเก่าเลย โอ้ แม่นดีเนาะ อันตาทองเราคือหมานนะเถอะ หาหาคนละมุมละแจ้กับตาทอง
โอ้ย แล้วก็ปวดหลังวะ
ส่งคือบ่เฮ้ย โอ้ยเปิดฝ่าเปิดได้เถอะฮะ เมื่อแม่นบ่
แม่นบ่ นี่มันไม่ห้อยของมัน บายมึงว่าหันคือยังมันแบบเป็น
ไห้
เป็นตกจกใจอยู่ดิ
ไห้อีหยังอะ
นี่มันเป็นมึนๆนี่
อีหยังอะ เผา อีหยังดอกกล้วยเนาะ
โอ้ยกบโอ้ยกบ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 
ไห้
นี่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 
โอ้ยดัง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 อีหลีดังดังอีหลีพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นอีหลีแม่นอีหลี แม่น นี่นี่นี่ห้อยมันมานี่ว่างั้น
เออเออสลัดหลวงหืยเร็วๆล่มก็ทู
โอ้ยกบกบ
กบกบกบ
ฮ่าฮ่าตัวที่สามครับ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โอ้เพิ่นกำลังสิเข่าไง
ปาด โอ้
อ้าฮ่า
มันมัน มัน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 อี
ฮิ วอ่า
คืออยู่คืออยู่
เป็นจังไหน
เลี้ยงเมียใหญ่อยู่กับสนะ
ได้คือกันล่ะสามตัวแล้วครับ
พ่อเมื่อเฮือน
ฮ่าฮ่าฮิว
ให้มือก็มาสู้อ่างอ่างอ่าง อ่างอ่างอ่าง ฮ่า
เด้อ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 ตึงตึง ฮ่าฮ่าได้แล้วคือกันหลายเลย สามตัวแล้วนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ เก็บ
ก็เลยว่าลองลองลงมันก็น่า
มันประมาณก็มาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้อง
ตามตามจริงดอกอันนี้งามนี่นี่
ดอกดอกอีหยังก็ นี่
อยู่บ้านเอิ้นดอกขี้กาก
เอานะ
ครับ
เออดอกขี้กาคือกันนั่นแหละ
เขาก็อื่นที่กันนั่นล่ะ
นะ
นะ
งามนี่ตามจริงมันงามดิถ้ามันออกหมดทงหมดเบื้องใหญ่ๆนี่งามเลย
เหลืองอลาม
แม่นเป็นทุ่งนี่อุ้ยมาเซลฟี่รูปนี่งามขนาดเลยล่ะ
พักพักยายเอาปนเดียวกับพ่อมือนี่
ผมได้ปนแล้วเด้อ ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวว่าจะแม่
ฮะฮะฮะตาทองไรคุ้มอันนี้ฮะ ฮะไรคุ้มผัวดิโมเขียดดิโม
เจ็ดโมงก็กบกูแล้ว
เขียดโมอีหยังล่ะตาทอง เขียดโมเอาเลยตาทอง
นาน
เย้ เขียดดิโมแม่ใหญ่ใหญ่ อะไรยาไก่แหละยางน้ำลุงเนี่ยก็มันสิเมื่อยๆเนี่ย ตาทองมันเขียดดิโมอีกแล้ว
ตัวใหญ่ๆก็มา
โอ้
โตบ่น้อยนี่พี่น้อง
ไอ้โอ้นี่แหละกำลังพ่อหมกเนาะ หึ
มา
หมานติ
น้ำมันหลายเด้คมคมลงแห้งๆเด้อ
ก็เจอนั่งพักอยู่ใน
เฮ้ย เอาขึ้นอยู่หลังนี้เลย
หิมกระแท่
จะมาเจียนเจียน
ไหน
ดูว่าให้เขาลุกขึ้นจากกระแทก
ไหน แมนบอแมนบอ
แมน
แมนบอเออ่หัวสักกระเทียมกินเลยอ่ะ
นี <laughs> จับแบบใดก็จับไปก่อนล่ะพี่น้อง
มันมา
สี่ตัวแล้วนะจ๊ะ
นะจ๊ะ <laughs> มันมันคืออยู่คืออยู่กันสนะ
ฮ่า เท่าเรา
โอ้
นี่ สี่ตัวแล้วจ้า
แต่สั่งมันใหญ่มันก็เลยดูเวิ้งว้าง
ฮ่า
ระวังนะลูกหัวออกมา
อิหยัง โอ้
อันนี้เห็นบ่
โอ้ตาทองหมานแท้
มาเร็วมาเร็วให้มึงตะท่อง
นี่
อืม
เออมามาอยู่
นี่หน้าเพิ่นสอนแต่กระปูได้แม่งขี้เต่า ได้ขี้อีหน้าไปแกงใส่เผือกแล้วล่ะ
เป่าไฟอยู่
ตาทองหมานอีกแล้วค่ะพี่น้องกำไว้ทายายจะไม่กล้าผ้ามอย
กลับจะ
เกิดหัวขึ้นแล้วแหละ
กำจนเกิด โอ้ยกบเอาหมาน ลูกมา หากินหายา
ยายก็เมื่อยคือกันแล้ว มือกล้องก็เมื่อยคือกัน แต่มันปะมันลงน้ำเลย
โอ้ยกวดอยู่แงดแงดแงดอยู่กวดอีหยังหรอกเขาเอ้ย ท่านบอท่านบอ
อ๋อมันตกตั้งแม่บ่
คือคุกคาแท้คือหนุมานคุกฝุ่นหนุมานคุกตม
วางไฟแหม
บ่ทันซ้ำ
น่ะ
นั่น ฝ่าวคูบเลยบ่ต้องเอิ้นเขาแม้คันพ่อนั่น
อยากให้พี่น้องเห็นเป็นโตเนาะ
โอ้ยสำคัญมันบ่ได้มีบ่นี่ดอก
ตัวท่านหลวงว่า
อ่ะ
บ่ท่าน
ลัดลัดตาทองลัด
บ่บ่เห็นมันรุดมานะแนมลัดอยู่
เอา โอ้ย
คุ้มแหม
อยากอ้าง
พันพี่น้องว่าหั่นเนาะ
โอ้ยมันบ่ได้อยู่กับมองหรอกไปต่อหน้าเพิ่นนั่น
เพราะว่ามันคันเลยเนาะ กูก็ว่ามันคันนั่นแหละเนาะ คูบปุบลง
ไปต่อหน้ายังแต่งมแต่บ่องเดียวเดียวอยู่อุ้ยบ่ฮู้ต่อหน้า
แต่มันรุดมาผีมันสิแท้
โอ้ย
ตัวมันลงไปทางไหน
นั่น
อ่ามันลงไป
ได้ยัง
ได้บ่ มันได้
ได้หือบ่ได้
ได้ผู้ที่เท่า
โอ้ยปลาคอ
หัว
โอ้ย
ว่าคอจะได้ป้ากบเลย
ปลาคอปุ่นบางหนึ่งเห็นมันดีดไปอยู่ เอาพอแล้วบ่าววิทย์พอแล้ว
บ่พลาดบ่พลาด
บ่พลาดสิบัดนี้
อันนี้บ่พลาดครับ
ไหน โอ้
นี่
ห้าแต้มแล้ว
ฮ่าฮ่า
ปุ่นกินแรง ปุ่นกินแรงค่ะพี่น้องสมพักยายหมิว อืมสุดยอดเลย
บ่พลาดบ่พลาดแล้วพี่น้อง
ไปพ่อเราวะเขาหิวข้าว
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อน หิวจังไหนผมกินมาแล้ว
เขาบ่ทันได้กินนั่นดี
ก็สิอิ่มน้ำกันไปบ่ได้ตี
บ่
เจเลิศ
อืม
เจเลิศ
อ่างแม่
เด้อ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 
<laughs> พ่อละค่ะพี่น้องไปเฮือนแล้วหิวข้าวกะมาพ่อให้หายคิดถึงคิดฮอดพ่อได้หูว่าออกหากินหาอยากอยู่เนาะค่ะเนาะ
ฮ่าฮ่า
พ่อได้ปน
ฮ่าฮ่า
จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ละเด้อค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้
ฮ่าฮ่า
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว
บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ